สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจเชฟทีปชาแนลครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับแอดมินจะนำเรื่องราวของปฏิทินหลวงปู่สวงนะครับงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกสาม นะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องราวของ ย่าโมออกศึกนะครับแล้วก็ ลาภผลพูนทวีศิษย์หลวงพ่อเนื่องนะครับแล้วก็หวยหวยซองหวยชุดนะครับอีก หลายสำนักเหมือนกันนะครับ เอาละครับก่อนอื่นนะครับก็จะมา นมัสการหลวงปู่สวงก่อนนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับในการส่องตัวเลขนะครับ ตั้งนะโมสามจบนะครับ แล้วก็นะโมโพธิสัตโตมหาคุโน มหินทิโกมหาราโพ อะหังปูเชมิสิทธิราโพนิรันตลังนะครับแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับขอพรหลวงปู่สวงนะครับท่องคำว่าพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิ สังฆังประสิทธิ อริยะองค์สวง สัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธายะอิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังประสิทธิเมสาธุสาธุสาธุนะครับเพื่อ ที่จะเป็น มงคลนะครับในการส่องตัวเลขนะครับ เราก็จะไปส่องในงวดของวันที่ สิบหก นะครับตุลาคม สองห้าหกสาม นะครับว่าจะมีตัวเลขนำโชคให้ไหมนะครับสำหรับหลวงปู่สวงนะครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับที่ตัวเลขชุดนี้นะครับ มาเร็วไปนิดนะครับมาเร็วไปนิดนะครับ มาไม่งั้นนะครับงวดถ้าเป็นงวดที่แล้วนี่สามตัวตรงเลยนะครับสามตัวตรงนะครับ สามตัวอย่างน้อยๆก็สามตัวโต๊ดนะครับถ้าจะไม่ได้นะครับ เนี่ยครับดูเลยนะครับแปด สาม เก้านะครับชัดเจนมากๆเลยนะครับ น่าเสียดายจริงๆนะครับของงวดนี้นะครับ เนี่ยนะครับ มองเป็นแปด สาม เก้าชัดมากๆนะครับ ถ้าเป็นของงวดที่แล้วนี่ สามตัวโต๊ดเป็นอย่างน้อยนะครับแล้วก็ ก็จะไปดูนะครับว่า ถ้าเราไม่เอาเป็นแปด สาม เก้าเนี่ยจะมองเป็นชุดไหนเพราะว่าจริงๆตัวแรกนะครับก็อาจจะมองได้ว่าเป็นแปดกับศูนย์นะครับ แล้วตัวที่สองเนี่ยก็อาจจะเป็นสองหรือเก้านะครับ สองหรือเก้านะครับก็มองได้นะครับส่วนตัวที่สามนี่ก็น่าจะสาม ตัวเดียวนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายก็เป็นเก้านะครับ เนี่ยนะครับก็น่าจะมองประมาณนี้นะครับ มีศูนย์มีแปดมีสองมีเก้ามีสามมีเก้านะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ น่าเสียดายครับน่าเสียดาย ออกย้อนหลัง ถือว่าออกย้อนหลังเนาะ นะครับ มา มาช้าไปงวดหนึ่งนะครับ ก็บ่อยเหมือนกันนะครับ ที่ ของหลวงปู่สวงนี่ เท่าที่เห็นในสองงวดสามงวดแล้วนะครับ ที่เป็นแบบนี้นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวมาดูก่อนแล้วกันนะครับ ถ้ากลับหัวขึ้นมานะครับ จะเป็นหกสองแปดนะครับ หกสองแปดค่อนข้างชัดอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้ากลับหัวขึ้นมานะครับ มองเห็นเป็นหกสองแปดค่อนข้างชัดอยู่นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวแอดมินก็จะสรุปตัวเลขเลยนะครับ ตัวเลขที่น่าสนใจนะครับของงวดนี้นะครับ ก็จะเป็น แปดสองเก้า แปดสองหก นะครับ แปดสามเก้า ศูนย์สองสาม ศูนย์เก้าหก ศูนย์สามเก้า ศูนย์สองเก้า ศูนย์เก้าเก้า นะครับ ศูนย์เก้า ศูนย์สาม ศูนย์สอง สองหก สองเก้า สองสาม สามเก้า สามหก นะครับ แอดมินก็มองว่าตัวเลขที่น่าสนใจนะครับ น่าจะเป็น แปดสองเก้า แปดสองหก ศูนย์เก้าหก นะครับ แปดสามเก้า อืม แต่อะไรก็ไม่แน่นะครับ อะไรก็ไม่แน่นะครับ หวยยุคนี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ แปดสามเก้า ก็อาจจะมาได้เหมือนกันนะครับ แต่โอกาสก็อาจจะน้อยหน่อยนะครับ ก็ลองลุ้นดูนะครับ เอาละครับ แอดมินจะพาไปดูเรื่องราวของ หวยซองบ้างนะครับ ลาภผลพูนทวีครับ งวดนี้ศิษย์หลวงพ่อเนื่องนะครับ ก็เข้าหลายงวดเหมือนกันนะครับสำหรับลาภผลพูนทวีนะครับ มาดูนะครับงวดนี้ ให้เด่นหนึ่งเด่นเจ็ดเด่นแปดมานะครับ สวยทั้งสามตัวนะครับ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งหก เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดหก แปดศูนย์ แปดสาม แปดหก นะครับ แอดมินชอบไปที่ชุดเด่นเนี่ยครับ หนึ่งเจ็ดแปด นี่แหละครับ ไม่แน่อาจจะมาสามตัว หรืออาจจะเจ็ดหกกับแปดหกนะครับ เป็นชุดที่แอดมินมองว่าก็สวยทีเดียวนะครับ น่าจะได้ลุ้นอยู่นะครับ ไปดูที่ย่าโมออกศึกนะครับ ย่าโมออกศึกนะครับ ล่างชุดสรุปนะครับ ล่างชุดสรุปนะครับ งวดที่แล้วให้หก ให้ห้า ให้สาม ให้แปดมาก็ถือว่าเข้าห้านะครับ เข้าห้า ส่วน รอบนี้นะครับ ให้สาม ให้เจ็ด ให้หก ให้เก้านะครับ ก็ถือว่า สวยอยู่นะครับ สวยอยู่ หกก็สวย เก้าก็สวยนะครับ สามก็สวย เจ็ดก็สวยนะครับ น่าสนใจนะครับ อ้าวไปดูเรื่องราวของ ชุดเด่นนะครับ เลขชุดเด่นนะครับ วันนี้ให้เด่นหนึ่งเด่นหกนะครับ มีที่น่าสนใจก็หลายตัวอยู่นะครับ อย่าง แปดหก แปดหก เจ็ดหก เจ็ดสี่ หกสี่ เนี่ยนะครับ น่าสนใจอยู่นะครับ ชุดสามตัวนี้ก็มีสวยๆอยู่นะครับ สวยๆอยู่ ห้าหกศูนย์ ห้าหนึ่งหก เนี่ยนะครับ หกหนึ่งเก้า สองหกสี่ อย่างนี้นะครับ สามหกเจ็ด นะครับ อืม ก็สวยหลายชุดนะครับ สวยหลายชุด นะครับ อันนี้เป็นเลข ฟันธงอีกชุดหนึ่งนะครับ มี สวยๆอยู่ สี่แปด สี่ศูนย์ สี่สาม สองศูนย์ สองสาม สองแปด นะครับ แล้วก็เจ็ดสี่แปดนี่ก็น่าลุ้นนะครับ เจ็ดสี่แปด เจ็ดสองแปด นะครับ เจ็ดสี่เก้า นะครับ ก็ได้ลุ้นหลายตัวอยู่นะครับสำหรับเรื่องราวนี้นะครับเป็นเลขชุด ดูเป็นแนวทางนะครับดูเป็นแนวทางได้นะครับ อันนี้เป็นเลข ตารางวงกลมนะครับ วันนี้ให้เด่นสองเด่นเก้านะครับ จัดชุดเอาไว้สาม สอง เก้า สี่ เก้า สาม สอง เจ็ด เก้า สี่ เก้า หนึ่ง หก สอง ห้า หก สอง เจ็ดนะครับ สาม สี่ เจ็ด เก้า หนึ่ง สองนะครับ สาม สี่ เจ็ดนี่ก็อาจจะได้ลุ้นนะครับหก สอง เจ็ดก็ไม่เลวนะครับ สี่ เก้า หนึ่งนี่ก็สวยนะครับ ก็อาจจะได้ลุ้นหลายตัวอยู่นะครับ สี่ เก้า หนึ่งเน้นไปที่สี่ เก้า หนึ่งนะครับวันนี้ น่าจะได้กับสาม สี่ เจ็ดนะอีกชุดหนึ่งนะครับ มาดูที่ขวัญใจรวยไวครับขวัญใจรวยไว เป็นอีกหนึ่งสำนักนะครับที่เข้าบ่อยนะครับ วันนี้ให้หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ดนะครับ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก เจ็ด สี่นะครับแอดมินชอบไปที่ สี่ หก หก เจ็ด กับ เจ็ด สี่นะครับวันนี้ ส่วนในตารางนี้ก็จัดไว้นะครับ เจ็ด หก หนึ่ง สอง หก สี่นะครับก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ ไปดูกันที่หวยฟันธงนะครับฟันหกนะครับวันนี้ ชุดสามตัวนะครับก็มีสวยๆอยู่นะครับ สาม เจ็ด สี่นี่ก็ตรง สอง สามสำนักที่แล้วด้วยนะ สาม แปด หก หก เจ็ด เก้า ห้า หก สี่นะครับห้า หก สี่นี่น่าสนใจนะครับห้า หก สี่ แอดมินมองว่าน่าสนใจทีเดียวชุดนี้นะครับ แล้วก็สองตัวนี้ก็จะมีหก สี่นะเจ็ด สี่ แปด หกนะครับ เอาละครับเรื่องราวทั้งหมดก็เป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังนะครับข้อมูลในเรื่องของตัวเลขถ้าท่านจะนำไปใช้ในการลงทุนก็อาจจะยังมีความเสี่ยงสูงนะครับ สุดท้ายนี้เพื่อเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณที่มารับชมครับขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ